กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปพบกับ แม่ชีนวลพบพญานาค เรื่องนี้เกิดขึ้นจากคำบอกเล่าของแม่ชีนวลแสงทอง เมื่อท่านได้อายุประมาณ 16-17 ปี ได้บวชเป็นชีแล้ว และด้วยความที่เป็นผู้อุปนิสัยเป็นอิสระในทุกๆอย่าง นึกจะไปไหนก็ไป ไม่เคยกลัวอะไร จึงออกธุดงค์ไปถ้ำแกบ ซึ่งชาวบ้านล่ำลือว่ามีอาถรรพ์และความน่ากลัวแอบแฝงอยู่ถ้ำแกบ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ในสมัยปีพุทธศักราช 2472 นั้น บริเวณถ้ำแกบคือป่าดงดิบรกทึบน่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด ชาวบ้านละแวกนี้ไม่กล้าออกไปหาของป่า หรือไปทำอะไรอยู่แถวๆนั้น ด้วยมีคนเคยเห็นงูขนาดยักษ์เลื้อยออกมาจากถ้ำแกบอยู่บ่อยๆ เมื่อชาวบ้านเห็นแม่ชีสาวเดินธุดงค์มา และบอกความประสงค์ จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมอยู่ถ้ำแกบ ชาวบ้านก็ตกใจ พากันห้ามปรามทัดทานเอาไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ ไม่สามารถเปลี่ยนใจแม่ชีสาวได้ แม้แต่จะเดินทางไปส่งแม่ชีสาวถึงถ้ำแกบ ก็ยังไม่มีใครยอมไป คงเพียงแต่อธิบายบอกทาง และวิธีไปถึงถ้ำแกบก็เท่านั้น หลังจากแม่ชีสาวเดินขึ้นถ้ำแกบแล้ว ก็หายเงียบไปเป็นเวลาแรมเดือน โดยไม่เคยมีใครได้ข่าว หรือเห็นแม่ชีสาวกลับลงมาจากหมู่บ้าน เพื่อหาเสบียงอาหาร ชาวบ้านทั้งหลายเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ โดยความรู้สึกนึกคิดไปประการต่างๆ ทั้งประหลาดใจและห่วงใยแม่ชีสาว ซึ่งอายุก็ยังน้อยอยู่ จนที่สุดชาวบ้านประมาณ 10 คน รวมกลุ่มคนใจกล้า แล้วก็ตัดสินใจเดินกันขึ้นถ้ำแกบ เพื่อดูแม่ชีสาวว่าอยู่อย่างไร เมื่อไปถึงถ้ำแกบ ทุกคนก็ต้องตกตะลึงพรึงเพริด ขนลุกขนชัน แทบคุมสติไม่อยู่ เมื่อตรงปากถ้ำนั้น มีงูหงอนแดง ลำตัวขาวขนาดใหญ่ พันรัดลำตัวของแม่ชีเอาไว้ จนเห็นแค่ใบหน้าและศีรษะของแม่ชีสาวเท่านั้น ชาวบ้านทุกคนเชื่อว่า ขณะนั้นแม่ชีสาวคงจะเสียชีวิตไปแล้ว ก็พากันเผ่นหนีกลับลงมาหมู่บ้าน และเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เห็นให้คนทั้งหมู่บ้านฟัง แล้วสรุปว่าแม่ชีสาวตายไปแล้ว อย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากนั้นอีก2 วัน ชาวบ้านทั้งหลายก็มีอันต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อได้เห็นแม่ชีสาว เดินกลับลงมาจากถ้ำแกบถึงหมู่บ้านโดยปลอดภัย โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งยังบอกแก่ชาวบ้านว่า ผู้ทำบุญแล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมบันเทิง ชื่อว่าย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เขาเห็นความบริสุทธิ์แห่งกรรมของตนแล้ว ย่อมบันเทิงปราโมทย์ จากนั้นแม่ชีสาวจึงกล่าวว่า ไม่ต้องกลัวท่านพญานาคนั่นหรอก เพราะว่าท่านเป็นพญานาคมีศีล และปฏิบัติธรรมด้วย ขอเพียงให้ชาวบ้านเราทุกคนเมื่อจะขึ้นเข้าหาของป่า หรือเข้าใกล้บริเวณนั้น ให้พากันบอกกล่าวท่านก่อน ให้เรียกท่านว่าพญานาคคำขาว แล้วทุกคนจะปลอดภัย ไม่มีอันตราย หากินก็จะง่าย ขนาดหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญญา วัดธาตุมหาชัย พระอาจารย์ของหลวงพ่อหนุน วัดพุทธโมกข์ ได้เห็นยายชีนวลครั้งแรก ยังแสดงอาการผงะ และออกปากว่า ยายชีผู้นี้ไม่ใช่เล่น เป็นคนมีวิชาเต็มตัว ชาวบ้านทุกคนก้มลงกราบแม่ชีสาว ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส และยังกล่าวขวัญถึงเรื่องนี้ สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ แม่ชีท่านนี้ละสังขารเมื่ออายุ 106 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ